ครับผมสวัสดีครับ ทักทายนะครับเสาร์วันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับ เมื่อวานนี้ช่วงประมาณ บ่าย 3 โมงกว่าๆนะครับมาหาบ่าย 4 โมงนะครับ พายุ <laughs> ฤดูร้อนเข้าครับผม สภาพตามที่เห็นนะครับบ้านสวนออมสุขเขานะครับ อันนี้เป็นคอกหมูเก่านะครับก็สังกะสีเปิดออกไปทั้งแผงเลยครับ ก็ปลิวลงไปพูนลงไปใส่ปลาเขาพุ่นนะครับ สภาพในหมู่บ้านเขาก็ถือว่าโดนกันอ่วมครับ เพราะว่าลมแห้งคักอีหลีเมื่อวานนี่มันหมุน หมุนตีซ้ายตีขวาแล้วก็หมุนวนหมุนหยังครับ ต้นไม้ อยู่ในสวนก็ลงพะยางไปเบิ่งครับวันนี้เป็น สังกะสีคอกหมูเก่าครับ <laughs> ครับ เป็นโรงเรือนปุ๋ยหมักเขานะครับ ตอนนี้นะครับ สังกะสีเปิดออกจังซี่เลย เจิดลงไป3แผ่นครับเมื่อวานนี้ ครับ ขออภัยพวกต้นไม้ ต้นนั้นมะขามเทศ จุดนี้ มันเป็นเขาปลูกด้วยเม็ดนะครับ มันก็เลยบ่ ลงเพราะว่ามีหากแก้วยึดเหนี่ยวนะครับ แต่ว่าไปเบิ่งมะขามเทศ ที่เขา ซื้อต้นตอนมาปลูกครับไปเบิ่งกัน ว่ามันเป็นสภาพอย่างไร นี่ครับ ผลพวงของลมพายุเมื่อวานนี่ครับ ลงเป็นแถบคือกันครับนี่ลมแล้ว ต้นมะขามเทศ ครับ ลมอยู่แบบสีเลยครับ จบเกม <laughs> จะต้องหาแนวค้ำครับ ผมโอ้ยผมงานเขาอีกแล้ว นะครับ ส่วนน้ำก็เต็มหลุมครับมองเลยก็ เห็นว่าต้น ผักแค่ก็หักเมื่อวานครับ นี่ ต้นแค่หักลงเลยครับนี่ เป็นความแรงของลมครับ นี่เป็นภาพที่บ่ ดีต่อสายตาปานใดครับรู้สึกแย่เลยมื้อนี้ เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่ง จุดที่มันหนัก อีกจุดหนึ่งก็คือของ ญาไทยนะครับสวนเพิ่น มันสิเป็น ต้นบักขามเทศของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งทั้งที่เนาะ ครับอันนี้เป็นเสาร์วันที่27นะครับเมื่อวานวันที่26ต้นอวมเลยเบิ่งขนาดอันนี้ ลมตีเข้ามาครับทั้งน้ำทั้งหยังครับเข้ามา วางทานไว้กับเปียกเมื่อครับขนาดวางไว้อยู่ข้างในก็ได้ เบิ่งจุดนี้ครับที่เคยพารีวิวเบิ่งแต่ก่อน มะขามเทศหวานนะครับ เบิ่งต้นสภาพแบบนี้ครับ เนื่องจากว่ามันเป็นต้น ซื้อกิ่งเราซื้อกิ่งต้นตอนมานะครับ นี่ครับก็คือหากเกี่ยวมันบ่เต็มที่เพราะ ดินมันนุมันน้ำมันพอแล้วมันก็ลงจั่งซี้เลยครับนี่ เบิ่งสภาพครับ ในโซนนี้กอไผ่นี่เป็นของผมนะครับ ฝั่งนี้อันนี้เป็นฝั่งของอาเพิ่น ก็ลงจั่งซี้เลยครับนี่ ก็ต้อง ไปหาคนมายกค้ำกันให้ใหม่ อยู่นี่ประมาณ30ต้นนะครับ ลงหมดเลย เบิ่งสภาพครับ ทับต้นบักพริก ครับ ลงทับต้นบักพริกหมดเลยนี่ครับสภาพ ถือว่าหนักครับเมื่อวานนี้หนัก เนี่ยครับมันเป็นหาก เนี่ยพอน้ำโดนน้ำซอไปก็คือลงครับ ขนาดค้ำไว้ก็บ่อยู่ครับ บ่อยู่ นี่ ลงทั้ง เนี่ยครับลงทั้งต้นแบบนี้เลยครับลมปวนเมื่อวานนี้ ปั่นซ้ายปั่นขวาอยู่ขนาดต้นน้อยๆก็ลงครับนี่ นี่ครับ ในโซนของผมกับ มุนคือกันครับ โซนบ้านสวนออมสุขของกับมุนคือกัน อันนี้เป็นมันแก้วนะครับ ครับกอไผ่ ครับปีหน้าว่าสิออกให้หมดครับกอไผ่ ไปปลูกพืชคุ้มดินหมู่นี้ก่อน ครับ นี่ อื้อ ครับ มือวาง2-3มื้อมาตัดครับตัดหญ้า คือตัดเข่าให้มันโป่งใหม่ ครับ ในโซนที่ดำกันนี่ครับน้ำมันคือน้ำรวดไหลเลย ครับ ภาพเขา ตอนเช้าๆมื้อนี้ครับ <laughs> เห็นสังกะสีแล้วก็ปวดสมองเลยครับนี่ เจ้าของก็แฮงบ่ค่อยมีเวลาครับก็สิได้ ค่อยๆทยอยมา นี่ครับ มาซ่อมแซมมาหยังนะครับ ครับก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับเบิ่งความ เสียหายให้เบิ่งนะครับในเช้านี้นะครับ ผลพวงจากลมเมื่อวานเนี่ยครับ อันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงนะครับเดี๋ยว ค่อยซ่อมแซมไป นะครับตามขั้นตามตอนไปนะครับ